งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดระยะเวลา สิบสี่ ปีพบว่าการบริโภคโจ๊กธัญพืชไม่ขัดสีหนึ่งชามต่อวันช่วยเพิ่มอายุขัย และลดความเสี่ยงโรคหัวใจได้อย่างมีนัยสำคัญ งานวิจัยนี้ถูกเผยแพร่ในแจมอะซึ่งชี้ให้เห็นว่าโจ๊กธัญพืชชนิดนี้ช่วยลดความเสี่ยงเสียชีวิตก่อนวัยอันควรมาก โดยมีผู้เข้าร่วมกว่า เจ็ดหมื่นสี่พัน คนและผู้ชาย สี่หมื่นสี่พัน คนระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ถึง สองพันสิบ พบว่าผู้ที่รับประทานโจ๊กธัญพืช ยี่สิบแปด กรัมต่อวันมีโอกาสเสียชีวิตน้อยกว่ากลุ่มอื่น ห้าเปอร์เซ็นต์ และอายุขัยยาวนานหลายปี โดยเฉพาะความเสี่ยงจากโรคหัวใจ และหลอดเลือดลดลงถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ โจ๊กธัญพืชไม่ขัด สีมีสารอาหารครบวงจรเช่นไฟเบอร์วิตามินบีสารต้าน อนุมูลอิสระ และสารประกอบจากพืชช่วยเสริมสุขภาพหัวใจควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และลดการอักเสบ จึงควรรับประทานเป็นประจำทุกวัน ดรเทียนหยานเทาหัวหน้าแผนกศัลยกรรมตับอ่อน และกระเพาะอาหารโรงพยาบาลมะเร็ง สถาบันวิทยาศาสตร์การแพทย์จีนแนะนำสองข้อสำคัญ เพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุดหนึ่งอย่ากินโจ๊กเพียงอย่างเดียว โจ๊กมีคุณค่าทางโภชนาการที่พอเหมาะแต่ควรเพิ่มอาหารหลากหลายเช่นเนื้อสัตว์ ไม่ติดมันผักหรือธัญพืชชนิดอื่น เพื่อเสริมสารอาหารและรสชาติ ขณะเดียวกันควรหลีก เลี่ยงโจ๊กพร้อมผักดองหรืออาหารมัน เพราะอาจทำให้ร่างกายดูดซึมไขมันและเกลือมากเกินไปควรรับประทานร่วมกับอาหาร ที่มีโปรตีนสูงเช่นกุ้งเนื้อวัวหรือเนื้อไม่ติดมันสองผู้ป่วยบางกลุ่มควรระวังผู้ที่เป็นโรคเบาหวานและโรคกรดไหลย้อน ควรหลีกเลี่ยงโจ๊กธัญพืชชนิดนี้เพราะอาจทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้น และกระตุ้นการหลั่งกรดในกระเพาะอาหารเพิ่มอาจทำให้อาการกรดไหลย้อนแย่ลงได้